สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนลจ้า มื้อนี้น้องอุ้ยสิพาพี่พาน้องเฮาไปเล่นโคกหนองทม กับแม่กองกับน้องศิลาจ้า ชอปเปอร์จ้า ไปเบิ่งควายตัวใหม่ของพี่หนูพร้อม กะสิพาพี่พาน้องเฮาไปหาอาหารป่าพร้อมจ้า โอ้ บรรยากาศมื้อนี้แดดบด แดดบด คือฝนสิมา จ้า เดี๋ยวเฮาขี่รถขึ้นไปโคกหนองทมจ้า ไปเบิ่งบรรยากาศหนองทมนำกันจ้า บ่แม่นสิพอปีแล้วบ่ เฮือยามบ่ได้ไปแม่ เป็นปีแล้วดิเนาะ สิได้ปีหนึ่งแล้ว <laughs> สิได้ปีหนึ่งแล้วที่บ่ได้ไปหนองทม มื้อนี้ก็เลยสิพาพี่พาน้องเฮาไปเที่ยวหนองทมก่อนจ้า เดี๋ยวไปนำกันเด้อ
เพิ่นเห็นดากมันบ่อุ้ย
ถึงแล้วหนองทม ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ตัวใดปูที่ซื้อมาใหม่
แต่ร้านก็เห็นงานว่ามีที่พูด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 อ่ะ
มันไม่ได้เก่งกาจสามารถจะพูดหนีเลย
อยู่ฝากกันพูนบ่ปู ยายทอง โอ้ ตู้เขาเลย ตัวนี้สมาชิกใหม่ โถปัดโถ หลายปานใดก็ปูเนี่ย 45 นี่ 45,000 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อนี้เขา กล้องหยอดเรามาทักทาย ฮ่านแล้ว อันนี้ก็ของพี่หนู เราจะคุ้นมากเลย
ไปเราเบิ่งไงครับไปเราเบิ่งที่ถูกของเรา
นี่ทองหยอดคุณ ลืมซื้อแล้ว เป็นนางแดงๆเนาะ ซื้อหยังก่อนเนี่ย
สีทอง
เมค่ะ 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 ไปเล่นน้ำไม้จนโตเปียกหมดเนาะ ได้ยินเสียงยางมาโลด ตัวนี้ตัวไม่เด้อพี่หนูที่ซื้อมาเด้อมาหอดหมูแล้ว
ไปเห็นแล้วเบิ่งเนี่ยจะไปเห็นแล้วก็ลายเบิ่งที่ทางเห็นหมูทอดเบิ่งเขาเนาะ เห็นแล้วก็เที่ยวนี่น่ะ
โอ้ ซื้อเอาแล้ว อู้ตัวนี้ก็อ้วนคักคุณนะ อันนี้ก็ของพี่หนูสาวทองคำ ของพี่หนูเดี๋ยวนี้มีจักโตยายเนี่ย 7 โต
แม่ค่อยเจ็ดแม่
หวยเจ็ดแม่มีแต่โตแม่หมด อู้แน่นอนแท้วะ
ผมไปได้ปุ้ยตัวผู้เบิดแล้วตัวแม่
ตัวผู้หมดแล้วตัวแม่ โอ้ยวังผู้มันเล่นตมดู
จะได้ไรไม่ได้ศึกษาไอ้หมูว่าจะ ไอ้หมูบอกใครเคยเห็นกัน
เฮ้ย คุณนะ เมื่อนี้อุ้ยกับชอปเปอร์มาเลี้ยงควายซอยปูกะสิมาหาของปลาไปกินพร้อม
ทำกีดตัวเนี่ย
อันนี้ทองกี้ นี่แต่ทองเต็มไปหมดละโลด จ้าพี่น้องเบิ่งสภาพคนมาเลี้ยงควายจ้า เลี้ยงควายก็สิมีกระตา มีขวดน้ำพร้อม มาเลี้ยงควายซอยปู่ก็สิไปหาของป่าไปกินแลงจ้า มื้อแลง อันนี้ก็แนวกันแดดจ้า ฮ้อนคักต้องมีหมวกจ้า สังเกตเบิ่งเปลวแดดข้างหลังรถจะขาวอากลากเลย เบิ่งอันแล้วนอนน้ำดูพุ่น เดี๋ยวปล่อยควายนอนน้ำจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวน้องอุ้ยพาไปเข้าฮ่มก่อน รู้สึกว่ามันแดดแฮงซะเหลือเกินจ้ามื้อนี้ แดดคัก จ้า ในการที่ว่าเฮาเอาควายนอนน้ำซั่วเขาสิขึ้นเนาะจ้า น้องอุ้ยก็สิพาย่างเข้าป่า นี่ก็เป็นป่าจ้า เป็นป่าธรรมชาติ ที่อยู่โคกหนองทม อาหารป่าที่น้องอุ้ยสิพามาหานั่นก็คือ หน่อโจดจ้า หน่อโจด หน่อเพก หน่อไม้น้อยนะจ้า ถ้ามีอีหลอกก็สิเอาอีหลอกไปพร้อม อันนี้กำลังย่างหาอยู่ บ่รู้ว่ามันสิได้บ่มื้อนี้ เพราะว่ามันแดดแล้วจ้า ย่างส่ำนี้ก็เซาแล้วพี่น้องเอ้ย น้องอุ้ยสิรอดบ่ อุ้ย อีหลอกกำลังเกิดพี่น้อง อยากเห็นอีหลอกบ่ เบิ่งเบิ่ง น้องอุ้ยสิให้เบิ่งอีหลอกจ้า ต้นอีหลอกจ้านี่ ต้นอีหลอกกำลังแทงหน่อ หาโจดจ้า ต่อไปคือหน่อไม้น้อย หน่อโจด หน่อเพก หน่อไม้น้อยจ้า แล้วแต่สถานที่ แล้วแต่หม่องเพิ่นสิเอิ้น อีหลอกน้อยจ้า อีกสัก 2 วัน พอเก็บจ้านี่ จ้า นี่คือหน่อเพกที่เฮาสิมาเก็บกัน มันเริ่มสิเหี่ยวแล้ว อุ้ยก็สิเลือกเอาหน่อที่มันใหญ่มันมุกจ้า นี่ มันเหี่ยวหมดแล้วจ้าพี่น้อง แต่ก็ยังปอกได้อยู่ นี่จ้ะ ก็ยังพอได้เก็บ ก็ปอกได้อยู่ นี่ก็คือหน่อไม้น้อย ที่เฮาหม่นป่า หม่นป่าหม่นดง มาเก็บเพื่อที่สิไปทำอาหารจ้า เวลานะเขาก็ไปปอกแกง คือกันกับแกงหน่อไม้จ้า แต่อันนี้เขาปอก แกงได้เลยบ่ต้องได้ต้มก่อนจ้าหน่อไม้น้อยเขานี่ รสชาตินี่แซ่บจ้า เขาก็สิหา เล้งเบิงก่อใหญ่ๆจ้า ก่อใหญ่ๆแบบนี้มันก็สิมีหนอโจด ให้เขาได้เลือกเก็บกันจ้า มันก็บ่ค่อยหลาย แต่มันก็มีให้เขาได้เก็บอยู่ ดินมันก็ยังซุ่มอยู่เพราะว่าฝนก็ตกอยู่มันก็มีพอให้เขาได้เก็บจ้ะ คนก็จะเข้าเข้าออกออกอยู่เรื่อยจ้าในโคกนี่ ผู้มาก่อนก็เก็บก่อนผู้มาลุ้นก็ได้นอน้อยนอเหี่ยวไป บรรยากาศรอบๆจ้าพี่น้อง ก็สิเป็นประมาณนี้แหละจ้า แต่ว่า ตอนนี้น้องอุ้ยอยู่ผู้เดียว บ่รู้ว่าชอปเปอร์กับศิลาแล้วกับปูเพิ่นไล่ควายไปเลี้ยงทางไหนแล้วแต่ก็คงจะบ่ไกลจากบริเวณนี้ ถามว่าย่านบ่กับบ่ย่านจ้า เพราะว่าเคยมาเลี้ยงควายอยู่แล้ว จ้าบรรยากาศรอบๆจ้า เบิ่งจ้า น้องอุ้ยเก็บออกจากกอนี่เด้อนี่ แล้วเราหาต่อไปอีกเรื่อยๆจ้ากับบริเวณนี่ก็คือเป็นป่าเพกหมด งัวควายเฮามากินแบบใดมันว่าที่จ้าก็คือใบนี่ ใบเพกที่โป่งขึ้นแบบนี้แหละจ้าเขียวๆเนี่ย งัวควายสิมักอีหลีจ้ามักเป็นพิเศษเลย แต่ว่าเสียงควายเฮาอยู่ทางหน้าจ้า คือสิบ่หอดควายง่ายดอก นี่อีหลอกประมาณนี้สามารถเอาไปแกงได้แล้วได้จ้าได้คืบนึงแล้ว แล้วน้องอุ้ยจะเอาอีหลอกไปพร้อมเมื่อนี่ นี่จ้า นี่คือลำอีหลอก เมื่อนี้กับพาพี่พาน้องเฮามาตะลุยป่าหาอาหารป่า เป็นเมนูที่คนอีสานเฮา กินดีจ้า นิยมกัน รสชาติมันจะคั้นจ้า แต่น้องอุ้ยกินบ่ได้ดอก อุ้ยแพ้อีหลอกแต่ ลูก หรือ พ่อบ้านอุ้ยน่ะกินได้ อุ้ยก็สิเอาไปทำเป็นกับข้าว ให้เพื่อนกินจ้า นี่ก็คือดอกกระเจียว โอ้ยอ่อนๆอยู่เลย นี่ ควายเฮาไปอีกแล้ว นี่แหละจ้าบริเวณที่เฮาเลี้ยงควาย ปูเราก็จะเอามาเลี้ยงนี่เป็นประจำ เมื่อนี้เห็นหยังเก็บเอาทุกอย่างจ้าเพราะว่ามันเป็นอาหารปลาพี่น้องเสียบ่ว่า เฮาก้นเอานะมันจะได้ดีจ้านี่ นี่คือดอกกระเจียวเด้อจ้าเด้อ ลวกกินกับป่นกับแก้วแซ่บแซ่บจ้านี่ โอ้ เดี๋ยวหาอีกจ้าเดี๋ยวหาอีกพี่น้อง ควายเฮากับบ่อยู่ ไปอีกแล้ว พี่น้องก็ได้สมมาภาคควรแล้วน้องอุ้ยกับสิพากลับก่อนน้องอุ้ยก็ขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามฮักเด้ออีสาน ชาแนลจ้าเดี๋ยวคลิปใหม่คลิปหน้าน้องอุ้ยสิพามาเลาะ หาเก็บ อีลอกเก็บดอกกระเจียวต่อจ้ามื้อนี้ก็ได้สมมาภาคควรอยู่ได้แกงอยู่จ้า ได้แกงย้อนหยังปูเก็บซอยจ้าพุ่นน่ะ นี่ตะนอมุกๆใหญ่ๆจ้า เอาถุงยางห่อไว้เพื่อวาน สิบ่ได้เหี่ยวสิบ่ได้แห้งจ้าไปแล้วจ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่ติดตามจ้า ไปแล้ว โอ้ยยังเมื่อยเลย